เพราะรถไม่ได้ยกสูงนะนี่เป็นสเต็ปรถเดิมๆนะอย่างที่บอก ใส่แม็ก20ไซส์285เต็มซุ้มไม่ติดเวลาเลี้ยวแต่รถอืดขึ้น อันนี้ต้องทำใจเลยรถมันจะอืดขึ้นนิดนึงแหละ แต่อันนี้ก็มีท่อเข้ามาช่วยก็ดีขึ้นหน่อยแต่ก็รถอืดขึ้นแล้วก็อัตราการกินน้ำมัน ยังไม่ได้ test แต่คิดว่า กินกว่าเดิมแน่นอน เรื่องแม็กเรื่องยางนะ แม็กเป็น fuel นะครับ Fuel Vapor off 20 ตัวนี้ 285/55R20 นะครับ คันนี้เป็นรถเดิมๆไม่มีการยกสูง ความเต็มของซุ้มล้อ อ่ะนี่ล้อหน้า นี่ล้อหลังนะครับ ห่างน้อยมาก ห่างนิดเดียว ห่างนิดเดียวเลยนะครับนี่ข้างหน้าห่างแค่ประมาณนี่ค่ะ ถามว่าติดไหม ไม่ติดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่า หักเลี้ยวแล้วเป็นยังไง เห็นไหมฮะ เลี้ยวสุดก็ไม่ติดนะครับ แต่เกือบติดแต่อันนี้ได้ทดลองวิ่งมาแล้ว หลังจากทดลองวิ่งมาก็ไม่ติดนะครับ แม็กซ์นี้ยางนี้เผื่อบางคน อยากใส่นะครับ เป็นยาง all terrain ของ BF นะครับวิ่งก็เงียบไม่ดังลุยได้บ้าง แต่ก็ไม่ดีเท่ายางมัดอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็ ไม่ได้เอาไปลุยอะไรหนักอยู่แล้ว แม็กก็โหดดีครับลายนี้ เหมือนจะเป็นลายมาตรฐานของ Ford Everest เข้าไปแล้วนะแม็กตัวนี้อ่ะดูอีกข้างหนึ่ง อันนี้ลอง เข้าโค้งกระแทกแรงๆปีนอะไรก็ยังไม่ติดนะครับ แล้วก็ถามน้องคนที่เขาใส่มาให้แล้วเขาบอกว่าไม่ติดตัวนี้ใส่ได้ไม่ติดแต่ว่า ผลที่ตามมาที่ต้องรับเลยคือ อืดรถจะอืดขึ้น กว่าเดิมแล้วก็กินน้ำมันมากขึ้นนะตัวนี้นะ ใส่เข้าไปแล้วแต่ถ้าใครชอบหล่อจัดเลย ตัวนี้หล่อแน่นอน
Show my starts recording.
คืออันเนี้ย ผมไม่รู้ว่า Everest เนี่ยอัตราเร่งเดิมๆรถเขาเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่า ยางท่อแม็กชุดนี้ออกมาจากศูนย์เลยไม่เคยลองรถเดิมๆเลยหรือรถอาจจะเป็นอย่างนี้หรืออาจจะ แรงกว่านี้เยอะขนาดไหนอันนี้เราตอบไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยว จะขอลองรถเดิมๆใครมีรถเดิมๆเดี๋ยวขอลองหน่อยจะได้รู้ว่า ใส่ยางไซส์285เป็นยังไงแต่ไม่ติดนะครับ285แม็ก20เป็นของ Fuel Viper Off 20 นะครับ ผิดถูกยังไงขออภัยนะเพราะว่าเราไม่เห็นแม็กตอนใส่จริงๆอันนี้ถามมาจาก น้องเซลนะครับที่เขาใส่มาให้เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าออฟเซ็ตมันเท่าไหร่แต่เขาแจ้งว่าเป็นออฟ20นะ โหมดอื่นๆนะครับ อย่างเช่นการใช้ 4 wheel การใช้อะไรอันนี้เรายังไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยว ค่อยไปดู คลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอารีโวหัวเดี่ยว ที่เขาเรียกว่ารถขนปูนรถขนทรายแต่งเป็น 4 wheel เป็นยังไงเดี๋ยวเอามาให้ชม